โรงเรียนบ้านปากบางนาทับนะครับตั้งอยู่ในตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ สภาพภูมิรัฐศาสตร์โดยรอบของโรงเรียนนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับ อ่าวไทยนะครับ ซึ่งคำว่าปากบางนาทับนะครับมาจากคำว่า ปากบางนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ มีปากอ่าวนะครับของลำคลองปากบางนาทับเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อออกสู่ทะเลนะครับ ดังนั้นจึงทำให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะประกอบอาชีพการทำประมงนะครับ จึงเป็นที่มาของการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐานครับ สวัสดีครับ ผมคุณครูสุไลมานบุญลิมีนะครับ เป็นครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านปากบางนาทับอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับกระบวนการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันนะครับจำเป็นจะต้อง สร้างนะครับความท้าทายนะครับ เราจึง ให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้จากปัญหาและก็สภาพสถานที่จริงนะครับ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 4 กิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมที่1นะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าเทคโนโลยีกับการแก้ปัญหาครับ ทีนี้นะครับวันนี้ที่พาพวกเรามา สำรวจพื้นที่นะทีนี้โรงเรียนปากบางนาทับของเราผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไร ประมงใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้คุณครูจะให้พวกเราเนี่ยนะครับ สำรวจนะครับสำรวจในหัวข้อ เทคโนโลยีกับการแก้ปัญหานะครับ ก็คือว่าให้พวกเราเนี่ยนะครับ ดูว่าการประกอบอาชีพประมงเราเนี่ยนะครับมันมีปัญหาอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยในหัวข้อต่อมาเนี่ยนะครับเราจะเอาปัญหาเนี่ยมาใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหา โดยเราพยายามให้นักเรียนนะครับได้ไปเรียนรู้ในวิถีของการประกอบอาชีพการประมงนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้ เสนอแนะแนวคิดนะครับของปัญหาที่พบนะครับจากการ ประกอบอาชีพประมงของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนนะครับเรียนรู้กระบวนการนะครับ แก้ปัญหานะครับโดยการใช้เทคโนโลยีแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่กิจกรรมที่2นะครับก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าวิทยาศาสตร์กับการแก้ปัญหานะครับปัญหาโดยส่วนใหญ่ของนักเรียนจากการประกอบอาชีพประมงนะครับ เราก็จะมาดูว่าปัญหาที่นักเรียนเสนอแนะนะครับ กลุ่มปัญหาตัวนั้นนะครับมันมีความเชื่อมโยงหรือสอดคล้องกับเนื้อหานะครับของมาตรฐานการเรียนรู้ และก็ตัวชี้วัดนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องใดบ้างนะครับ เราก็จะนำปัญหาดังกล่าวนะครับ มาใช้ในการออกแบบนะครับ เพื่อให้มีความเชื่อมโยงนะครับกับเนื้อหารายวิชาที่นักเรียนได้เรียนรู้นั่นเองนะครับ การที่เรือลอยน้ำได้นะครับ มาจากการที่ เรือเนี่ยมันมีความหนาแน่นเขาเรียกความหนาแน่นคือมันพูดง่ายๆว่ามันเบากว่าน้ำมันถึงลอยน้ำได้ทีนี้วิธีการที่ทำให้เรือลอยน้ำได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ของอาร์คีมิดีสนะครับเขาเรียกว่าหลักของแรงลอยตัวและแรงพยุงของของเหลวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่3นะครับซึ่งมีชื่อว่ากิจกรรม STEAM กับการแก้ปัญหานะครับนี่นะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วใช่ไหมครูให้พวกเรานั้นได้ออกไปสำรวจในเรื่องของ การประกอบอาชีพประมงของผู้ปกครองแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ครูมี งานนะครับให้พวกเราได้ทำการออกแบบในส่วนของอุปกรณ์นะครับสำหรับการนะครับ ใส่ปลาไว้ครับโดยมีข้อแม้ว่าเราต้องใช้กระบวนการทางสตรีมศึกษาในการออกแบบอุปกรณ์นะครับ ปัญหาจากการประกอบอาชีพประมงโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับนักเรียนก็จะมีความคิดว่าเวลานักเรียนนะครับหรือผู้ปกครองต้องออกทะเลนะครับไปข้ามวันข้ามคืนนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ จับผลิตภัณฑ์นะครับสัตว์น้ำมานะครับแล้วก็ไม่สามารถจะ นำมาฟีดนะครับหรือว่าแช่น้ำแข็งได้นะครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการ ใช้ภาชนะในการออกทะเลนะครับเราจึงคิดว่าต้องการจะให้นักเรียนเนี่ยเอาปัญหาตัวนี้นะครับมาออกแบบนะครับ วัสดุอุปกรณ์หรือนวัตกรรมนะครับชิ้นงานของตัวเองนะครับสำหรับการแก้ปัญหาการออกทะเลนะครับ ซึ่งกระบวนการจัดกิจกรรมการรู้รูปแบบสตรีมศึกษานะครับจะส่งผลให้ผู้เรียนนะครับได้เข้าสู่นะครับการเรียนรู้นะครับคิดวิเคราะห์ขั้นสูงนะครับตามหลักทฤษฎีของบูมนะครับซึ่งจะนำไปสู่ การประยุกต์ใช้นะครับความรู้ความคิดรวบยอดในการแก้ปัญหาได้ในอนาคตนะครับ แล้วนะครับจะเข้าสู่กิจกรรมที่ 4 ซึ่งมีชื่อว่าการประยุกต์ความรู้สู่เส้นทางอาชีพนักเรียนได้เรียนรู้การนำผลิตภัณฑ์แปรรูปไปประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องของการประกอบอาหารนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลักคิดดังกล่าวนะครับจะส่งผลให้ผู้เรียนนะครับสามารถจะเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมายนะครับ แล้วก็สามารถจะนำความรู้ดังกล่าวไปต่อยอดได้นะครับในการ ประกอบอาชีพในอนาคตครับ ขอขอบคุณโครงการ KID Rangers ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวปีที่ 7 นะครับที่ได้ผมนำองค์ความรู้ดังกล่าวมาเผยแพร่ให้กับเครือข่ายเพื่อนครูนะครับได้นำไปต่อยอดองค์ความรู้ดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้ในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณครับ